ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ช่วงนี้จะมาพยากรณ์อากาศสำหรับทางภาคเหนือนะครับผม 15 จังหวัดทางภาคเหนือ โดยใส่ข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา ข้อมูลจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ และก็ windy.com ตลอดทั้งค่า PM 2.5 จากเว็บไซต์ air4thai.com นะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการรายงานแบบสรุปของทางภาคเหนือกันครับผมวันนี้รู้สึกว่าทางภาคเหนือ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือมีข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับผม เนื่องจากว่าหลายวันแล้วที่ไม่มีผลการสรุปสภาพอากาศของทางภาคเหนือ แต่วันนี้วันที่ 27 กุมภาพันธ์ มีการสรุปการพยากรณ์อากาศของทางภาคเหนือ ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาวันนี้จนถึง 12 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องลักษณะอากาศทั่วไป ก็พบว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ มีกำลังอ่อนลง แต่ก็ยังคงทำให้ภาคเหนือมีอุณหภูมิสูงขึ้น โดยมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน แต่ก็ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้า ในขณะที่ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น ในบางแห่งขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยมีการสรุปว่าภาคเหนือตอนบนก็ได้แก่จังหวัดเชียงราย แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ พะเยา น่าน แพร่ ลำปาง และจังหวัดลำพูนนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยภาคเหนือตอนบนคาดกันว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-36 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 19-21 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยคาดการณ์ว่าจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 8-15 องศาเซลเซียส ก็ค่อนข้างหนาวถึงหนาวจัดนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนทางภาคเหนือตอนล่างนั้นก็ได้แก่จังหวัดอุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก ตาก เพชรบูรณ์ พิจิตร และกำแพงเพชรนะครับผม โดยภาพรวมคาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันและมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 33-35 องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ 22-23 องศาเซลเซียส มีลมใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 9-15 องศาเซลเซียสครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของภาคเหนือกันนะครับพ่อแม่พี่น้องทั้ง 15 จังหวัดของทางภาคเหนือวันนี้คือวันที่ 27 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผม โดยส่วนใหญ่ก็เพราะว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลงทำให้ภาคเหนือเริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้น แต่ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีอากาศร้อนในตอนกลางวันขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแม่ฮ่องสอนกันครับผมคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและมีอากาศร้อนในตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 35 ต่ำสุดอยู่ที่ 20 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 15 องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเชียงใหม่พฤหัสบดีที่ 27 กุมภาพันธ์คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 35 ต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมยอดดอยคาดการณ์ว่าจะมีอากาศหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 7 องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเชียงรายพฤหัสบดีที่ 27 กุมภาพันธ์คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับสำหรับจังหวัดเชียงรายอุณหภูมิสูงสุดที่ 33 อุณหภูมิต่ำสุดที่ 19 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 13 องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำพูนพฤหัสบดีที่ 27 กุมภาพันธ์คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดที่ 35 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 21 องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้องมีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 15 องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำปางกันครับพ่อแม่พี่น้องพฤหัสบดีที่ 27 กุมภาพันธ์คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลม กับมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 36 ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 21 องศาเซลเซียสนะครับผม มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ประมาณ 11 องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแพร่กันครับพ่อแม่พี่น้องพฤหัสบดีที่ 27 กุมภาพันธ์คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสนะครับผมอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34 ต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 15 องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศ ประจำวันของจังหวัดน่านกันครับผมพฤหัสบดีที่ 27 กุมภาพันธ์วันนี้จังหวัดน่านคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดที่ 34 ต่ำสุดอยู่ที่ 20 องศาเซลเซียส คาดการณ์ว่าจะมีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพ่อแม่พี่น้อง บนยอดดอยคาดการณ์ว่าจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 11 องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพะเยากันครับพ่อแม่พี่น้องสภาพอากาศโดยทั่วไปคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 35 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 19 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยยังมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 14 องศาเซลเซียสครับพ่อแม่พี่น้อง จังหวัดพะเยาเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดตากกันครับผมพฤหัสบดีที่ 27 กุมภาพันธ์คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีอากาศร้อนในตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 35 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 23 องศาเซลเซียส โดยทั่วไปอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้อง มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 10 องศาเซลเซียสครับผม โดยภาพรวมของภาคเหนือตอนบนก็จะอยู่ในลักษณะที่ว่าอากาศเย็นในตอนเช้าและตอนกลางวันมีอากาศร้อนนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยคาดการณ์ว่าอุณหภูมิก็จะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสครับ นะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตาม การพยากรณ์อากาศของทางภาคเหนือตอนล่างกันครับผม จังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้ คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและมีอากาศร้อนในตอนกลางวันและอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 35 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 22 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 10 องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดกำแพงเพชรกันครับผม พฤหัสบดีที่ 27 กุมภาพันธ์ คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 33 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 23 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 10 องศาเซลเซียสครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิจิตรประจำวันพฤหัสบดีที่ 27 กุมภาพันธ์ จังหวัดพิจิตรเมืองสารวันวันนี้ คาดการณ์ว่าภาพโดยรวมมีอากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 33 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 23 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดอุตรดิตถ์กันครับพ่อแม่พี่น้อง พฤหัสบดีที่ 27 กุมภาพันธ์ คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า กับมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยคาดการณ์ว่าอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 35 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 13 องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามเมืองจังหวัดสุโขทัยกันครับผม ลักษณะอากาศทั่วไปของเมืองจังหวัดสุโขทัยวันนี้ วันพฤหัสบดีที่ 27 กุมภาพันธ์ คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 34 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 22 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 15 องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิษณุโลกกันครับผม พฤหัสบดีที่ 27 กุมภาพันธ์ คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับพ่อแม่พี่น้องและอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 33 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 23 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 9 องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามฝนฟ้าคะนอง หรือกลุ่มเมฆฝนโดยสายโมเดลฝนจาก windy.com กันครับผม สำหรับทางภาคเหนือนั้น ในช่วงตั้งแต่ช่วงประมาณบ่ายโมง เป็นต้นมานะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็จะมีกลุ่มเมฆฝนกระจายตัวเป็นหย่อมนะครับผมโดยเฉพาะทาง ภาคเหนือที่ติดกับประเทศเมียนมานะครับไล่มาตั้งแต่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่จังหวัดตาก ลงมาเรื่อยมาจนถึงจังหวัดกาญจนบุรี โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดตากเป็นกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้าง ถึงขั้นปานกลางนะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็แถวทาง ภาคเหนือตอนล่าง โดยเฉพาะแถวทางจังหวัดเพชรบูรณ์พิษณุโลก ก็คาดกันว่าในช่วงเวลาดังกล่าวคือ ประมาณ 13 นาฬิกาจนถึง 15 นาฬิกานั้นก็มีกลุ่มเมฆฝนอยู่นะครับผม โดยกลุ่มเมฆฝนที่กระจายตัวเล็กน้อยนี้ก็จะ เลื่อยไปนะครับผมปกคลุมเรื่อยไปอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับพื้นที่เดิม จนถึงช่วงเวลาประมาณ 20 นาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้องถึงได้จางหายไป ถึงได้หมดไปจากทางภาคเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่จังหวัดตาก จังหวัดเพชรบูรณ์พิษณุโลกและจังหวัด แถวจังหวัดนครสวรรค์ พิจิตรทำนองนี้นะครับผมก็ขอให้เพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องอาจจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในช่วงบ่ายนะครับผม เรามาติดตามสถานการณ์ ค่าเฉลี่ย 24 ชั่วโมงของ PM 2.5 กันครับผม ซึ่งประกาศณวัน นี่เป็นข้อมูลเก่าครับพ่อแม่พี่น้อง ค่าเฉลี่ย PM 2.5 ในช่วงเวลา 12 นาฬิกาของวันนี้นะครับผม วันที่ 27 กุมภาพันธ์ โดยข้อมูลจากเว็บไซต์ air4thai.com ได้ พบว่าบริเวณสถานการณ์คุณภาพอากาศพื้นที่ภาคเหนือนั้น อยู่ในระดับดีถึงดี อยู่ในระดับดีมากถึงดีนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยเป็นสีฟ้าสีเขียวนะครับผม ไม่มีพื้นที่จังหวัดไหนที่อยู่ในลักษณะ เป็นสีส้มนะครับพ่อแม่พี่น้องสีส้มหรือสีเหลือง ส่วนใหญ่เป็นสีฟ้ากับสีเขียวนะครับผม ภาคเหนือวันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องก็ ถือว่าเป็น อยู่ในเกณฑ์ดีมากนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ 17.0 ไมอยู่ที่ประมาณ 24.0 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้องอยู่แถวทางจังหวัดน่านนะครับผม จังหวัดน่านนี่รู้สึกว่าจะเป็นพื้นที่เฝ้าระวังนะครับพ่อแม่พี่น้อง ของทางภาคเหนือเกี่ยวกับ PM 2.5 นะครับผม แต่โดยภาพรวมของทางภาคเหนือวันนี้ในช่วงเวลา 12 นาฬิกาคุณภาพอากาศอยู่ในระดับดีมากถึงดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เป็นการดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ทำงานกลางแจ้ง แต่อุณหภูมินั้นก็เริ่มสูงขึ้นแล้วนะครับผมเนื่องจากว่าจะเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ดังนั้นก็ขอแจ้งเตือนว่าพ่อแม่พี่น้องที่ทำงานกลางแจ้งก็ควรสวมใส่เสื้อผ้าที่ค่อนข้างหนาหรือปกปิดมิดชิดนะครับผมเนื่องจากว่าค่า UV นั้น ในเดือนที่จะมาถึงนี้เดือนมีนาค่อนข้างสูงนะครับผมซึ่งเป็นอันตรายต่อสายตาและก็เป็นอันตรายต่อผิวหนังนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับการพยากรณ์อากาศของทางภาคเหนือวันนี้ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีและก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง